เฉลยสสคนไหนแอบถ่ายหมิวสิริลภัส ห่อข้าวสภากลับบ้าน แต่โดนทัวร์โต้กลับ จากกรณีที่หมิวสิริลภัส กองตระการ สสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล โดนสสคนหนึ่งแอบถ่ายรูปขณะห่อข้าวที่เหลือจากสภากลับบ้าน แถมแซะแรงว่านี่เป็นการลักลอบ ทำให้หมิวเดือดจัดออกมาโต้กลับว่า น่าแปลกใจนะคะ เป็นสสมาสองสมัยก็ไม่ทราบว่าได้เข้ามาห้องอาหารตอนเลิกประชุมสภากี่ครั้ง แถมยังฟาดด้วยประโยคสุดเจ็บว่าถ้าเจอกันครั้งหน้าไม่มีเพื่อนสสพรรคเดียวกันนั่งกินข้าวด้วย เพราะอยู่ไม่ถึงเลิกประชุมก็มานั่งทานด้วยกันได้ จะได้มาคุยกันหน่อยว่าจุดประสงค์ที่ถ่ายรูปแคปชั่นแบบนี้จะสื่อว่าอะไรก็พร้อมจะรับฟังค่ะ งานนี้ทำให้ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก พร้อมกับอยากรู้ว่าสส คนที่ถ่ายรูปนั้นเป็นใคร แล้วสังกัดพรรคไหน ภาณุพงษ์ จาดนอกหรือว่าไม้ระยองแกนนำม็อบราษฎร ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ชี้เป้าไปหาสสคนนั้น ซึ่งสสต้องสงสัยคนนี้มาจากจังหวัดเลย สังกัดพรรคหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาล ชาวเน็ตก็แห่ไปทัวร์ลงยับใน เฟซบุ๊ก ของสสคนดังกล่าว จนต้องปิดช่องแสดงความคิดเห็น ลบโพสต์ไปแล้วเรียบร้อย รายการคุยข่าวนอกจอของสรยุทธ สุทัศนจินดา นักข่าวชื่อดัง ได้ลองทำการติดต่อหาสสคนนั้น เพื่อสอบถามรายละเอียดกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ได้รับการตอบว่าไม่สะดวกจะชี้แจง